ขอทานข้าวเที่ยงอาหารเที่ยง บ่กินดอกข้าว กินนี่ละมื้อนี่ เห็นไอ้นกน้อยเลาโพสต์ลงดูโพด เลยบอกเมียไปซื้อมาให้ ผัวรจนา เขาบ่ต้องกินมื้อนี้กินอันนี้ละ กินผัวยายรจนา โพดมาโพดแหละ ผัวยายรจนาครับ อันนี้ กับไอ้มั่งนะ กินซ้ำนี่ก็เยี่ยมเลย บ่กินก็ได้เขา คนอื่นวะ มื้อแม่นข่อย <laughs> ไปกินให้บ่เยี่ยมเลยก็กินเขาก็ ผู้ใดกิน หมากไม้เยี่ยมนี่ โอ้ถือว่าสุดยอดอยู่ กินนำบ่เยี่ยมหรอกเด้อ ลองชิมเบิ่งเด้อไอ้มั่งมันแซ่บบ่ สุกบ่ สุกดีอยู่ มันจะแซ่บอยู่ ลืมแนะนำวิธีกินให้มันถูกต้องเอาไหมเอาไหม นี่วิธีกินมันถูกต้องเด้อ ต้องพิสูจน์กินก่อน ต้องพิสูจน์กินเลย รับรสชาติก่อนขั้นแรก ไปการเนาะ ผัวยายรจนา ตบท้ายด้วย อิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น จักอิหยังหรอกจำชื่อบ่ได้ <laughs> ครับนี่แหละ ยาวโพดเมืองให้จบแล้วยาวก็ได้ อ่ะไปไออะไรกันบ่ เจ้าเมืองให้ข่อยว่าจบข่อยว่าเมืองให้เจ้าจบคือกันนะ <laughs>